สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูล วันนี้เรามีหัวข้อน่าสนใจมากๆค่ะ โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังมองหาเส้นทางสร้างเนื้อสร้างตัวกันอยู่ เราจะมาดูกันค่ะว่าโอกาสทางธุรกิจกับ Amway เนี่ยในยุคสมัยนี้มันยังน่าสนใจอยู่ไหม เราต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการรวบรวมนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกจากหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ ทั้งภาพรวมธุรกิจยุคใหม่ กลยุทธ์ที่เขาว่าใช้ได้ผลจริง ๆ แล้วก็วิธีการที่ Amway พยายามจะเข้าถึงคนรุ่นใหม่ ๆ นะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันค่ะว่า ท่ามกลางตัวเลือกธุรกิจที่มันเยอะแยะมากมายเลยทำไมโมเดลธุรกิจแบบ Amway ถึงยังเป็นที่พูดถึงอยู่ แล้วต้องมีวิธีการแบบไหน มีหน้าตาแบบไหน ถึงจะตอบโจทย์คนยุคนี้ที่แบบไม่ได้อยากได้แค่เงิน แต่อยากได้ความยืดหยุ่น ความเป็นตัวเอง แล้วก็ความหมายในสิ่งที่ทำด้วย โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ขอเริ่มจากภาพกว้างๆของโลกธุรกิจตอนนี้ก่อนนะคะ คือปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะว่าช่องทางหาเงินมันเยอะขึ้นมากๆจริง ๆ มีทั้งแบบขายของออนไลน์ง่ายๆเลย Shopee Lazada หรือ TikTok Shop นี่ก็มาแรงมาก หรือจะเป็นสาย Content Creator Influencer ที่ดูแบบทำสิ่งที่ชอบแล้วได้เงินไปด้วย แล้วก็ยังมีการลงทุนอีก ทั้งคริปโต หุ้น หรือบางคนก็อาจจะอยากสร้างสตาร์ทอัพของตัวเองไปเลย ซึ่งแต่ละอย่างมันก็มีเสน่ห์นะคะ แต่พอดูข้อมูลลึกๆแล้วมันก็มีความท้าทายซ่อนอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ จุดที่น่าสนใจที่ข้อมูลสะท้อนออกมาเลยก็คือไอ้ความง่ายในการเริ่มอะครับของหลาย ๆ ธุรกิจที่เราพูดถึงกัน มันมักจะมาคู่กับความท้าทายในการสร้างความยั่งยืนนะครับ อย่างขายของออนไลน์เริ่มง่ายจริง แต่การแข่งขันสูงมากราคาตัดกันจนกำไรบางทีเหลือนิดเดียว หรือสาย content creator ดูอิสระดี แต่รายได้ก็อาจจะไม่แน่นอน ต้องพึ่งอัลกอริทึม ต้องขยันสร้างคอนเทนต์ตลอดเวลา ส่วนการลงทุนก็อย่างที่รู้กันครับ ความเสี่ยงสูง ความผันผวนเยอะ หรือสตาร์ทอัพนี่ดูดี มีโอกาสโตเยอะ แต่ก็ต้องใช้ทุนมหาศาล แรงกดดัน ความไม่แน่นอนสูงมาก ๆ เหมือนกัน ครับ สิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วมันมีทางเลือกอื่นไหมที่อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาเท่า แต่สร้างอนาคต สร้างความมั่นคงระยะยาวได้จริง โดยที่ความเสี่ยงอาจจะไม่ได้สูงเท่าทางเลือกอื่น ๆ ที่ว่ามา
ต่างออกไป อย่างถ้าเทียบกับการขายของออนไลน์ทั่วไป จุดที่ Amway พยายามจะเน้นก็คือเรื่องคุณภาพสินค้าที่คนรู้จักอยู่แล้ว มีระบบหลังบ้านช่วย ไม่ต้องสต็อกของเอง จัดส่งเองทั้งหมด และที่สำคัญคือโมเดลรายได้ที่มันไม่ได้มาจากแค่ขายปลีกอย่างเดียว แต่มาจากการสร้างทีม สร้างเครือข่ายผู้บริโภคด้วย ซึ่งมันต่างจากการขายออนไลน์ทั่วไปที่แบบต้องแข่งราคาแล้วก็ขายเป็นครั้งๆไป
อือหือ
หรือถ้าเทียบกับสาย content creator ล่ะคะ Amway ก็ใช้หลักการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้เหมือนกัน แต่ข้อมูลชี้ว่าจุดต่างคือเรื่องของรายได้ต่อเนื่อง หรือ residual income จากเครือข่าย คือแม้แต่วันที่เราอาจจะไม่ได้โพสต์ ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ใหม่ ก็ยังมีรายได้เข้ามาได้ ซึ่งต่างจากครีเอเตอร์ที่รายได้มักจะผูกกับการทำงานการผลิตคอนเทนต์ตลอดเวลา
ใช่ครับใช่ครับ จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ
และถ้าเทียบกับธุรกิจส่วนตัวหรือ SME คะ
อ๋อ ถ้าเป็น SME เนี่ย จุดที่ Amway มักจะถูกนำเสนอว่าได้เปรียบก็คือ เรื่องเงินลงทุนเริ่มต้นครับ คือไม่ต้องใช้เงินเยอะเท่า ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องสต็อกของเยอะ ไม่ต้องจ้างคนเยอะๆตั้งแต่แรก แต่สามารถสร้างรายได้ในสเกลที่ใกล้เคียงกับการเป็นเจ้าของกิจการได้เหมือนกัน ก็เลยช่วยลดความเสี่ยงช่วงเริ่มต้นไปได้เยอะ เมื่อเทียบกับ SME ทั่วไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วกับการลงทุนในหุ้นหรือคริปโตล่ะคะ
อันนี้มองคนละมุมเลยครับ Amway จะถูกมองเป็นการลงทุนในตัวเอง แล้วก็ลงทุนในเครือข่ายผู้คนมากกว่า คือเป็นการสร้างสินทรัพย์ที่อาจจะจับต้องไม่ได้เท่า แต่ให้ผลตอบแทนผ่านความสัมพันธ์ การพัฒนาทักษะ ซึ่งมันผันผวนน้อยกว่าการลงทุนทางการเงิน แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินทุนเริ่มต้นสูงมากเท่าด้วยครับ
สุดท้ายค่ะ ถ้าเทียบกับงานประจำ อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน
ครับผม
เพราะ Amway เปิดโอกาสให้ทำเป็นรายได้เสริมคู่กับงานหลักได้เลย แล้วก็มีโอกาสโตเป็นรายได้หลักได้ในอนาคตด้วย ทำให้หลายคนมองว่ามันเป็นทางเลือกที่ให้ทั้งความมั่นคงเดิม แล้วก็โอกาสสร้างอิสระทางการเงินเพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพทั้งหมดจากข้อมูลพวกนี้นะครับ จะเห็นความพยายามวางตำแหน่งของ Amway ให้เป็นทางเลือกที่ช่วยลดความเสี่ยงหลาย ๆ ด้าน ที่ธุรกิจรูปแบบอื่นมักจะมี ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงเรื่องเงินทุน การจัดการที่ซับซ้อน หรือความไม่แน่นอนของรายได้ที่ต้องลงแรงตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงเสนอศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนระยะยาว ผ่านโมเดลธุรกิจเครือข่าย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่อาจจะเป็นจุดดึงดูดคนที่กำลังมองหาความสมดุล ระหว่างความมั่นคง กับโอกาสสร้างอนาคตด้วยตัวเอง
น่าสนใจมากค่ะ แล้วอะไรคือจุดเด่นหรือว่า key selling points ที่ทำให้ Amway ยังถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในยุคนี้คะ โดยเฉพาะมองไปข้างหน้าปี 2025 เป็นต้นไป จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์มา มีหลายประเด็นที่เด่นขึ้นมาเลยค่ะ อย่างแรกเลย ชัดเจนมากคือความเสี่ยงทางการเงินเริ่มต้นต่ำค่ะ อย่างที่คุยกันไปไม่ต้องมีเงินแสนเงินล้าน ไม่ต้องกังวลค่าเช่า ไม่ต้องสต็อกของเยอะๆทำให้คนทั่วไปเริ่มได้ง่ายกว่า แล้วค่อยๆ ขยายไปตามกำลังของตัวเอง
ครับ อันนี้สำคัญมาก
โลกเลย สิ่งนี้มันมาพร้อมกับระบบสนับสนุนที่ค่อนข้างครบ ทั้งเรื่องอบรม แพลตฟอร์มดิจิตอล เครื่องมือช่วยทำการตลาดต่างๆ ซึ่งข้อมูลบอกว่าสิ่งเหล่านี้ช่วยลดภาระคนใหม่ได้เยอะเลย คือใช้ระบบที่มีอยู่แล้วสร้างธุรกิจได้เลย
อืม
ประเด็นที่ 3 อันเนี้ยน่าจะโดนใจคนรุ่นใหม่ คือความลงตัวกับยุค personal branding แล้วก็ social selling ค่ะ ยุคนี้คนให้ความสำคัญกับความเป็นตัวเอง การสร้างแบรนด์ส่วนตัว การเชื่อมต่อผ่านโซเชียล ซึ่งโมเดลนี้มันเปิดให้ใช้แนวทางพวกเนี้ยสร้างธุรกิจ สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็สร้างทีมที่โตไปด้วยกันได้
ใช่ครับ มันเข้ากับเทรนด์พอดี
ประเด็นที่ 4 ที่มักจะถูกพูดถึงบ่อยๆ คือ แนวคิดเรื่องรายได้ต่อเนื่องหรือ residual income ที่เมื่อกี้เราก็พูดถึงไปแล้ว ซึ่งมันต่างจากงานส่วนใหญ่ที่หยุดทำรายได้ก็หยุด แต่โมเดลนี้รายได้มันเกิดซ้ำได้จากยอดซื้อขายการบริโภคในเครือข่ายที่เราสร้างขึ้น มันเหมือนการสร้างสินทรัพย์ หรือสร้างระบบที่ทำงานแทนเราได้ระดับหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายค่ะคือ การเกาะกระแสเมกะเทรนด์สุขภาพและความยั่งยืน ตอนนี้คนใส่ใจสุขภาพ ความเป็นอยู่ที่ดีมากๆ หรือที่เรียกว่า health economy เศรษฐกิจสุขภาพ ซึ่ง Amway มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เรื่องนี้ชัดเจน อย่าง Nutrilite Body Key Artistry ทำให้ธุรกิจมีฐานลูกค้าที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดระยะยาวค่ะ
จุดนี้น่าสนใจนะครับ มันนำไปสู่คำถามที่ลึกลงไปอีกว่า แล้วไอ้แนวคิดเรื่องรายได้ต่อเนื่อง กับการที่ธุรกิจมันอยู่ในกระแสสุขภาพเนี่ย มันมีความหมายจริง ๆ กับคนรุ่นใหม่ยังไง ข้อมูลอาจจะบอกว่านี่คือจุดแข็ง แต่ในมุมของคนที่กำลังสร้างตัว เขาอาจจะมองว่า เออ มันคือโอกาสที่สร้างความมั่นคงทางการเงิน โดยที่ไม่ต้องแลกเวลาทั้งหมดในชีวิตหรือเปล่า หรือมันหมายถึงการทำธุรกิจที่เขารู้สึกว่า เออ มันใช่ มันตรงกับคุณค่าที่เขาเชื่อ เรื่องสุขภาพ การช่วยเหลือคนอื่น การที่ธุรกิจมันตอบโจทย์ได้ทั้งเรื่องความมั่นคง และความหมายพร้อม ๆ กันเนี่ย น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มันยังน่าสนใจอยู่ครับ
ใช่เลยค่ะ คือโอกาสดีอย่างเดียวอาจจะไม่พอจริง ๆ มันต้องมีวิธีคิดหรือ mindset ที่ถูกต้องด้วย ถึงจะคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ พบว่ามี mindset บางอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะสำหรับการทำธุรกิจ Amway ให้สำเร็จในยุคนี้ อย่างแรกเลย ต้องมองตัวเองเป็นผู้สร้างแบรนด์ส่วนตัวหรือ personal brand builder ไม่ใช่แค่คนขายของ เพราะยุคนี้คนเชื่อคนมากกว่าเชื่อบริษัทนะคะ การสร้างตัวตนที่น่าเชื่อถือ จริงใจ การแชร์ไลฟ์สไตล์หรือเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจมันเลยกลายเป็นส่วนสำคัญของการทำธุรกิจไปแล้ว
จริงครับ เดี๋ยวนี้คนซื้อเพราะคนจริง
ต่อมาคือต้องคิดแบบผู้ให้คุณค่า หรือ value giver ไม่ใช่แค่ผู้ขายของ product pusher ข้อมูลชัดเจนเลยค่ะว่า คนยุคนี้ไม่ชอบการถูกยัดเยียดขายของ แต่จะเปิดใจให้คนที่เข้ามาช่วยให้ข้อมูลดีๆ หรือแก้ปัญหาให้เขาจริง ๆ หัวใจคือการสร้างความสัมพันธ์บนความจริงใจ การให้ก่อนค่ะ
อือฮึ เน้นการให้ก่อน
อีกมุมที่สำคัญคือการเป็นผู้พัฒนาเครือข่ายหรือ Network Developer ไม่ใช่ผู้ควบคุม Controller คนรุ่นใหม่ๆ ชอบอิสระชอบความสัมพันธ์แนวราบ การสร้างทีมเลยต้องเน้นบทบาทเหมือนเป็นโค้ชหรือพี่เลี้ยงที่คอย support ให้กำลังใจ ช่วยให้คนในทีมโตได้ ไม่ใช่แค่สั่งหรือเน้นแต่ยอดขายอย่างเดียว
ครับ เป็น facilitator มากกว่า
และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ mindset แบบนักเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learner ค่ะ โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก เทคโนโลยี การตลาดวิธีการที่เคย work ในอดีตวันนี้อาจจะไม่พอแล้ว การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ทั้งเทคโนโลยี การตลาดดิจิทัล หรือการเข้าใจคนในแต่ละยุคสมัย อันนี้กลายเป็นทักษะที่จำเป็นยิ่งกว่าประสบการณ์นานๆเสียอีกค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากการวิเคราะห์ mindset พวกนี้นะครับ คือมันเห็น paradigm shift หรือการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ที่ชัดเจนมาก จากเดิมที่อาจจะเน้นเรื่อง hard selling การขายตรงๆ ผลักดันสินค้า แผนรายได้มาเป็นการเน้น soft skills มากขึ้น อย่างการสร้างสัมพันธ์ การให้คุณค่า การสร้างความไว้วางใจหรือ trust building เป็นหลักเลย ข้อมูลหลายแหล่งยืนยันตรงกันครับว่า ยุคนี้การตัดสินใจซื้อหรือเข้าร่วมธุรกิจของผู้คน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือ และความสัมพันธ์ที่มีต่อคนแนะนำไม่น้อยไปกว่า หรืออาจจะมากกว่าคุณสมบัติสินค้า หรือผลตอบแทนทางธุรกิจด้วยซ้ำไปนะครับ นี่คือหัวใจเลยของการสร้างธุรกิจเครือข่ายให้ยั่งยืนในปัจจุบัน
เข้าใจเลยค่ะว่า mindset สำคัญมากจริง ๆ แล้วในเชิงการลงมือทำล่ะคะ หรือ action มีกลยุทธ์หรือแนวทางปฏิบัติอะไรที่ข้อมูลแนะนำไว้บ้างคะ เพื่อให้มันสอดคล้องกับวิธีคิดแบบใหม่นี้
มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ ข้อแรกคือการใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีกลยุทธ์ และต้องเป็นมืออาชีพด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่โพสต์ขายของไปเรื่อยๆ แต่ต้องคิดเรื่องการสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่า ผสมผสานทั้งการให้ความรู้ แรงบันดาลใจ และการแสดงตัวตนที่แท้จริงอย่างสม่ำเสมอ อาจจะต้องเลือกแพลตฟอร์มหลักที่ถนัดที่กลุ่มเป้าหมายเราอยู่ เช่น Facebook IG TikTok หรือ YouTube ก็ได้ เป้าหมายไม่ใช่การปิดการขายทันที แต่เป็นการสร้างความสนใจทำให้คนอยากรู้เพิ่ม แล้วก็เริ่มติดตามเราก่อน
อือหือ ฟังดูต้องวางแผนเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ข้อ 2 คือ การใช้ประโยชน์จากระบบและเครื่องมือออนไลน์ หรือ leverage technology เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เช่น ใช้ระบบลงทะเบียนออนไลน์ จัดประชุม ฝึกอบรมผ่าน Zoom เชื่อมต่อทีมได้ทั่วประเทศเลย หรือใช้คอนเทนต์กลางที่บริษัทหรือทีมเตรียมไว้ให้ หรือเข้าไปศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์ธุรกิจ ผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Amway Education หรือ Amway Connect พวกนี้ช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะครับ
ค่ะค่ะ
ข้อ 3 คือ การสร้างทีมในลักษณะของ Community หรือชุมชน ไม่ใช่แค่กลุ่มคนทำธุรกิจเฉยๆ ข้อมูลเน้นมากเรื่องการสร้างบรรยากาศที่ดี ความสัมพันธ์ที่ช่วยเหลือกัน แต่ก็ต้องมีวัฒนธรรมองค์กร มีระบบงานที่ชัดเจนด้วยนะครับทำให้คนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง อยากอยู่อยากโตไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่เพราะผลประโยชน์อย่างเดียว
อืมทำให้คนรู้สึกอบอุ่นอยากอยู่ด้วย
ใช่ครับ และข้อสุดท้ายในการสื่อสารคือ การพูดถึง vision and value หรือวิสัยทัศน์และคุณค่า มากกว่าแค่ตัวเลขผลตอบแทน คนรุ่นใหม่มักจะขับเคลื่อนด้วย purpose หรือความหมาย การสื่อสารว่าธุรกิจนี้จะช่วยให้เขาสร้างชีวิตที่ดีขึ้นยังไง ช่วยคนอื่นได้ยังไง หรือมันตรงกับเป้าหมายชีวิตเขายังไง พวกนี้มักจะดึงดูดได้ดีกว่าการเน้นแต่เรื่องเงินอย่างเดียวครับ
อืม น่าสนใจค่ะ กลยุทธ์เหล่านี้มันสะท้อนการปรับตัวที่คือเอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อทลายข้อจำกัดเดิมๆ เพิ่มประสิทธิภาพ แต่ในขณะเดียวกันก็กลับไปเน้นความสำคัญของความเป็นมนุษย์มากขึ้น ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ การสร้างชุมชน การสื่อสารด้วยความหมาย มันเหมือนกับเป็นการผสมผสานไฮเทคกับไฮทัชเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นแนวทางที่จำเป็นมากสำหรับการสร้างธุรกิจให้ยั่งยืนในยุคนี้เลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญอีกข้อที่หลายคนน่าจะอยากรู้ แล้วถ้าเราอยากจะสปอนเซอร์หรือชวนคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาร่วมทีมกับเราล่ะคะ ควรจะเข้าหาหรือนำเสนอเขายังไงดี มีเคล็ดลับหรือกลยุทธ์อะไรที่มาคอม recommend บ้างไหมคะ
จากข้อมูลที่เรามีนะครับ มีแนวทางที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือ เริ่มด้วยแรงบันดาลใจไม่ใช่แผนรายได้ คือ lead with inspiration, not compensation คนรุ่นใหม่มักจะอยากรู้ why ก่อน ทำไมเราทำธุรกิจนี้ มันให้อะไรกับชีวิตเรา การเล่าเรื่องหรือ storytelling เกี่ยวกับ purpose passion และการใช้ Amway เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยสำคัญกว่าการกางแผนรายได้ให้ดูตั้งแต่แรกเจอครับ
อ๋อ เล่าเรื่องของเราก่อน
ใช่ครับ 2 คือใช้โซเชียลมีเดียเป็นประตูบานแรก Social Media as the gateway เพราะนั่นคือที่ที่คนรุ่นใหม่อยู่ การสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจสม่ำเสมอ ทั้งแนวไลฟ์สไตล์ value storytelling จะช่วยดึงดูดคนที่ใช่ให้เข้ามาหาเราเอง เช่น แชร์ภาพคลิปสั้นๆ ที่เห็นว่าชีวิตเราดีขึ้นยังไง รีวิวสินค้าจากที่ใช้จริง แบ่งปันแนวคิดดูดี เคล็ดลับคือโชว์ให้เห็นไม่ใช่แค่บอกครับ
ทำให้เขาอยากรู้อยากตามเราเอง
ประมาณนั้นครับ ข้อ 3 คือ สร้างความสัมพันธ์ก่อนยื่นข้อเสนอ relationship first, business second พยายามทำความรู้จัก พูดคุย เข้าใจความต้องการ ความฝันเขาก่อน อาจจะใช้คำถามง่ายๆ เช่น ช่วงนี้มีอะไรอยากพัฒนา หรือเปลี่ยนแปลงในชีวิตเป็นพิเศษไหม หรือถ้ามีโอกาสทำคู่กับงานประจำแล้วช่วยให้สุขภาพดีขึ้น มีรายได้เพิ่มด้วย สนใจลองศึกษาดูไหม พอเข้าใจเขาแล้ว ค่อยเชื่อมโยงว่าธุรกิจนี้จะตอบโจทย์เขายังไง มันทำให้การนำเสนอไม่เหมือนการขาย แต่เหมือนการช่วยเหลือกันมากกว่า
ค่ะ ทำให้ดูจริงใจขึ้นเยอะเลย
4 คือ วางกรอบให้เป็นธุรกิจแห่งอนาคต Frame it as a future-proof business เน้นเป็นความเป็นแพลตฟอร์มธุรกิจส่วนตัวออนไลน์ระดับโลก ที่ยืดหยุ่นทำงานจากไหนก็ได้ผ่านมือถือ พูดถึงโอกาสในตลาด Health and Wellness ที่โตอยู่ตลอด แล้วก็แนวคิดสร้างธุรกิจจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว คือตัวเองและความสัมพันธ์
อืม ฟังดูทันสมัยน่าสนใจ
และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ เน้นเรื่องการมีพี่เลี้ยงและการสนับสนุน หรือ Highlight Mentorship and Support System คนรุ่นใหม่หลายคนอาจจะเก่ง แต่ก็กลัวล้มเหลว กลัวต้องทำคนเดียว การแสดงให้เห็นว่าเรามีระบบพี่เลี้ยง มีtraining ออนไลน์ มีกลุ่มไลน์มีซูมคอยช่วย คอยให้คำปรึกษา จะช่วยสร้างความมั่นใจให้เขาได้มาก อาจจะบอกไปว่า เราไม่ได้หาคนที่เก่งที่สุดนะ แต่หาคนที่อยากเรียนรู้ พร้อมจะโตไปด้วยกัน เรามีระบบช่วยคุณ อะไรแบบนี้ครับ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยค่ะ ฟังดูแล้วแบบ มันเปลี่ยนมุมมองไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ สิ่งที่น่าทึ่งที่สะท้อนจากกลยุทธ์เหล่านี้คือ มันเป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัสที่สำคัญมาก จากเดิมที่อาจจะเน้นเสนอความน่าเชื่อถือของบริษัทหรือผลิตภัณฑ์เป็นหลักเนี่ย มาเป็นการให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือในตัวผู้แนะนำหรือ trust in the sponsor เป็นอันดับแรกเลยก็ว่าได้ละ ดังนั้นความจริงใจ การเป็นแบบอย่างที่ดี การแสดงให้เห็นว่าเราเองก็มีชีวิตที่ดีขึ้นจากการทำธุรกิจนี้ และความมุ่งมั่นที่จะ support ช่วยเหลือคนใหม่ให้สำเร็จได้จริง สิ่งเหล่านี้เลยกลายเป็นปัจจัยชี้ขาดเลยครับ ในการเปิดใจดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้สนใจเข้ามาร่วมเดินทางด้วยกัน
ฟังดูแล้วน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ถ้าจะดึงเอาแก่นสำคัญจากการคุยกันวันนี้ออกมา อาจจะสรุปได้ว่า Amway ในยุคปัจจุบันเนี่ยกำลังถูกวางตำแหน่ง แล้วก็ปรับตัวในฐานะที่เป็น 1. คือทางเลือกธุรกิจความเสี่ยงต่ำแต่ศักยภาพสูง ที่ให้โอกาสสร้างรายได้ระยะยาวผ่านระบบสนับสนุนที่แข็งแรง โครงสร้างรายได้ที่เกิดซ้ำได้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มันเข้ากับเทรนด์โลก อย่างเรื่องสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดี
ครับผม
2. คือ ไม่ใช่แค่ธุรกิจขายของ แต่เป็นระบบพัฒนาคนที่ให้ผลตอบแทนทั้งเรื่องเงิน แล้วก็การเติบโตส่วนบุคคลด้วย ซึ่งอันนี้น่าจะตอบโจทย์ความต้องการลึกๆ ของคนรุ่นใหม่ ที่มองหาทั้งอิสระ รายได้ แล้วก็ความหมายในชีวิตการทำงาน
ใช่เลยครับ
และ 3 คือ ความสำเร็จได้มาง่าย ๆ แต่ต้องอาศัยองค์ประกอบคู่กัน นั่นคือ mindset ที่ถูกต้อง เป็นผู้สร้างแบรนด์ ผู้ให้คุณค่า ผู้พัฒนาคนและนักเรียนรู้ตลอดชีวิต กับ action ที่ทันสมัย ใช้โซเชียลให้เป็น ใช้เทคโนโลยี สร้าง community และสื่อสารด้วย vision
And service mindset 2. การสร้างแบรนด์ส่วนตัวที่น่าดึงดูดและน่าเชื่อถือ attractive personal branding และ 3. ความมุ่งมั่นในการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดนิ่ง ทั้งพัฒนาตัวเองและช่วยทีมงานด้วย continuous learning and development 3 สิ่งนี้แหละครับ ที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจมันโตไปพร้อมกับการเติบโตของคนที่ทำธุรกิจนั้นเอง ซึ่งเป็นคุณค่าที่สำคัญมากๆ ในโลกยุคนี้ครับ
ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้นะคะ ดิฉันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อค่ะ ในโลกที่มันเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ความผันผวนแล้วก็ทางเลือกมากมายเนี่ย การลงทุนในตัวเองและเครือข่ายผู้คน ผ่านโมเดลธุรกิจที่เน้นการสร้างความสัมพันธ์ การพัฒนาศักยภาพ แล้วก็รายได้ต่อเนื่องอย่างแอมเวย์เนี่ย มันจะสามารถสร้างความมั่นคง แล้วก็ความหมายที่ยั่งยืนให้กับชีวิต ได้แตกต่างหรือเทียบเคียงกับการลงทุนในแบบที่เราคุ้นเคย อย่างอสังหาริมทรัพย์ หุ้นหรือการสร้างธุรกิจส่วนตัวในรูปแบบอื่น ๆ ได้ยังไงบ้างคะ เป็นคำถามที่น่าจะยังไม่มีคำตอบสำเร็จรูปตายตัวนะคะ แล้วก็น่าเก็บไปพิจารณาต่อยอดในมุมมองของแต่ละคนดูค่ะ